10 ข้อต้องรู้ก่อนลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส 3 รู้แล้วได้ 3,000 บาทชัวร์คลิปนี้ครับผมจะมาบอกประสบการณ์ของผมนะที่ติดตามข่าวของทางคนละครึ่งเฟส 3 รวมถึงข้อมูลและก็ที่ผมสอนทุกอย่างครับเกี่ยวกับโครงการคนละครึ่งเฟส 3 จะถ่ายทอดให้คุณฟังใน 10 ข้อเหล่านี้นะฮะถ้าคุณรู้แล้วในคลิปนี้คุณดูเสร็จครับจบทั้งหมดนะครับคุณจะสามารถลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งเฟส 3 แบบได้ชัวร์ๆ 3,000 ถ้าคุณทำตามทุกอย่างได้ตามที่ผมแนะนำนะคุณทำได้ชัวร์ๆผมรับประกันครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันทีละข้อนะฮะเพราะแต่ละข้อเนี่ยผมรวบรวมจากประสบการณ์ของผมครับแล้วก็จากสำนักข่าวจากหลายๆที่นะครับผม แต่หลักๆเนี่ยจะเป็นประสบการณ์ของผมซะมากกว่าแต่หลายๆที่เนี่ยก็คือได้มาเป็นการติดตามข่าวนะครับก็จะมีเรื่องที่จะมาอัปเดตด้วยสำหรับคนละครึ่งในเฟสที่ 3 นี้ที่จะเปลี่ยนไปจากเดิมนะครับเรามาดูกันครับ10 ข้อที่คุณต้องรู้มีอะไรบ้าง มาดูข้อที่1ครับก็คือคนละครึ่งในรอบนี้เนี่ยจะสามารถยืนยันตัวตนเป๋าตัง G Wallet ล่วงหน้าได้ครับเพราะนะฮะ คือคนละครึ่งรอบที่ผ่านมานะครับรอบเฟส1เฟส2นะเราไม่สามารถทำการยืนยันตัวตนเป๋าตัง G Wallet ล่วงหน้าได้นะครับถ้าเกิดคุณไม่มีฐานข้อมูลอยู่แล้วนะคุณทำไม่ได้นะมันต้องมีฐานข้อมูลอยู่แล้วเพราะว่าเขาต้องเปิดใช้งานต้องมีการปุ่มเปิดใช้งาน G Wallet นู่นนี่นั่นครับคนที่อยู่เฟสเก่าเนี่ยจะเข้าใจแต่ตอนนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนรูปแบบ เปลี่ยนไปหมดแล้วความรู้ที่ผมเคยสอนไปนะฮะในคลิปก่อนๆนะฮะในเฟส1เฟส2ใช้ไม่ได้แล้วนะฮะต้องใช้ความรู้ในใหม่เลยคือความรู้ในเฟสที่ 3 ซึ่งผมได้จัดทำวิธียืนยันตนเป๋าตัง G Wallet เนี่ย ไว้ด้วยนะครับก็สามารถไปดูได้นะสำหรับคนที่ต้องการลงทะเบียน สามารถไปดูเดี๋ยวหลังวิดีโอนี้เนี่ยไปดูได้ครับ ซึ่งทำไมทับรอบนี้ถึงสามารถยืนยันตนเป๋าตัง G Wallet ล่วงหน้าได้ก็เพราะว่าการลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งในรอบนี้นะฮะ สามารถลงทะเบียนได้ถึง2ช่องทางก็คือช่องทางแรกเนี่ยคือช่องทางเว็บคนละครึ่ง .com เว็บไซต์นะฮะคนละครึ่ง .com ช่องทางที่2คือแอปเป๋าตังนี่แหละครับพอมีช่องทางที่2แอปเป๋าตังขึ้นมาก็เลยเปิดโอกาสให้คุณสามารถ ยืนยันตัวตนแอปเป๋าตัง G Wallet ล่วงหน้าได้นะฮะดังนั้นครับใครที่อยากจะ ลงทะเบียนในลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส 3ในแอปเป๋าตังครับ คุณจะต้องยืนยันตัวตนเป๋าตัง G Wallet ล่วงหน้าครับก็ผมมีคลิปที่สอนเอาไว้เดี๋ยวดูหลังดูคลิปนี้ให้จบครับแล้วเดี๋ยวหลังวิดีโอนี้จะมีคลิปนั้นแนะนำต่อสามารถไปดูคลิปนั้นได้นะครับเป็น คลิปที่ผมปล่อยออกไปครับเป็นวิธียืนยันตัวตนเป๋าตัง G Wallet เพื่อลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งเฟส 3นะฮะ สามารถไปดูคลิปนั้นได้ครับอันนี้คือข้อที่1ที่คุณต้องรู้ครับ รอบนี้สามารถยืนยันตัวตนเป๋าตัง G Wallet ล่วงหน้าได้ครับ ก็เพราะว่ามีการลงทะเบียนได้ถึง2ช่องทางจะเป็นเป๋าตังกับ Paotang กับเว็บไซต์คนละครึ่ง .com ครับ ต่อไปครับ ข้อที่2ครับ สิทธิ์มีจำนวนจำกัด31ล้านคนครับแต่คนเก่าได้เปรียบนิดหน่อยนะ รอบนี้ก็คือสิทธิ์มีจำนวนจำกัดครับ31ล้านคน ซึ่ง31ล้านคนเนี้ยก็คือถ้ารวมคนเก่าด้วยก็16ล้านคนแต่ตอนนี้เนี่ยเขาถือว่าเป็นก้อนเดียวกันแต่คนเก่าที่ผมบอกว่าได้เปรียบเพราะอะไรคนเก่ามีฐานข้อมูลที่อยู่ในแอป เป๋าตังอยู่แล้วนะฮะเรียกว่าเคยใช้สิทธิ์เคยทำไปทุกอย่างหมดแล้วดังนั้นการกรอกข้อมูล สมมุติว่าคนใหม่เนี่ยต้องกรอก10อย่างคนเก่ากรอกเพียงแค่5อย่างกรอกน้อยกว่าดังนั้นครับโอกาสที่สมมุติว่ามาลงทะเบียนพร้อมกันนะครับในเวลาเดียวกัน คนใหม่เนี่ยอาจจะกรอกใช้เวลา1นาทีคนเก่าอาจจะกรอกใช้เวลา30วินาทีครับการกรอกข้อมูลดังนั้นคนเก่าจะมีโอกาสกลับมาได้สิทธิ์เหมือนเดิม แล้วสิทธิ์ไม่หลุดนะฮะไปให้คนใหม่ทั้งหมดนะครับดังนั้นครับ ถือว่าได้เปรียบแต่ว่าอย่าชะล่าใจนะครับคนเก่าก็ต้องมาก่อนตามเวลานะครับเดี๋ยวจะติดตามไปแต่ละข้อเนี่ยจะมีวิธีการแนะนำไปอีกนะครับ สิทธิ์มีจำนวนจำกัดครับดังนั้นครับทุกท่านวันที่14มิถุนายน64นี้ ต้องรีบลงทะเบียน เอาให้ได้นะครับเอาให้อยู่ครับเรามาดูกันครับในข้อต่อไปจะมีการแนะนำข้อต่อไปอีกครับ ข้อที่คุณต้องรู้ครับก็คือข้อ3คนละครึ่งรอบที่ผ่านมานะครับเต็มภายในไม่กี่ชั่วโมงรีบลงให้ได้นะถ้าผมแนะนำเป็นเวลาที่แบบดีที่สุดเลยคือ 6-7 โมงเช้าถ้าคุณลงตามนี้ได้คุณได้ชัวร์แน่ๆผมรับประกันนะเพราะว่าทุกท่านที่ติดตามผมครับส่วนใหญ่แล้วนะฮะลงทะเบียนในช่วงเวลานี้ 6 โมงถึง 7 โมงเช้าแล้วได้หมด ถ้าคุณอยากจะได้ครับมีโอกาสเดียวเท่านั้นแหละคุณต้องทำให้ได้ก่อนเขาเพราะว่า31ล้านคนเนี่ยจำนวนจะลดลงทุกวินาทีนะครับผมพูดแบบนี้นะครับผมพูดแบบนี้เลยนะครับว่า จะลดลงทุกวินาทีสิทธิ์จะค่อยๆลดลงลดลงมีคนได้มีคนได้มีคนได้ลดลงทุกวินาทีดังนั้นครับ คุณจะต้องลงทะเบียนเป็นไปได้ตื่น 5:30 นะฮะแล้วก็อาบน้ำแต่งตัวอะไรให้เรียบร้อยนะครับหรือว่าไม่ต้องแต่งตัวอาบน้ำก็ได้ลงทะเบียนเลยก็ได้นะครับตั้งแต่ ตอน 5:50 นะมาอยู่ที่หน้าจอ แล้วแต่คุณเลือกนะคุณจะถ้าอยู่หน้าเว็บไซต์คุณก็เข้าที่หน้าเว็บไซต์ ถ้าคุณอยู่ในแอปเป๋าตัง คุณก็ต้องเข้าในแอปเป๋าตังนะ เปิดแอปเป๋าตังไว้ล่วงหน้าเลย 5:50 55 เลยครับแล้วพอถึง 5:59 กด refresh แอปปิดแอปเปิดแอปอะไรเงี้ยนะครับ ให้อยู่ในช่วงเวลาประมาณ 5:59 นะฮะส่วนเน็ตส่วนที่ในลงทะเบียนในเว็บไซต์ก็ refresh หน้าจอนะครับกด refresh หน้าจอ 5:59 นะครับจนเปิด 6 โมงคุณกดเข้าไปเลยรีบกดเข้าไปคนแรกๆเพราะไม่งั้นเนี่ยเราไม่รู้หรอกครับสถานการณ์อาจจะมีเว็บล่มหรือแอปล่ม เพราะว่าครั้งนี้เนี่ยมีจำนวนเนี่ยมากถึง31ล้านคนถึงจะแบ่งเป็น2ช่องทางครับมันก็มีโอกาสล่มได้นะฮะ ดังนั้นก็ต้องรีบทำแต่เช้าครับพอถ้าคุณทำแต่เช้าสมมุติว่าเขาล่มไปนะครับคุณลงได้ก่อนช่วงเช้า ล่มไปคุณก็ไม่มีผลแล้วครับแต่ถ้าเกิดเขา ลงคุณลงยังไม่ได้นะแล้วล่มอีกทีนี้ก็ต้องมานั่งลุ้นกันอีกว่าระบบจะหายล่มเมื่อไหร่อะไรยังไงนะครับซึ่งถ้าคุณทำตามผม 6-7 โมงเช้าคุณ ได้แน่นอนเพราะว่าคนละครึ่งที่ผ่านมาเนี่ยครับจำนวนล่าสุดตอนนั้นมีเพิ่มอีก5ล้านคนนะครับ 4-5 ล้านคนถ้าจำไม่ผิดนะตอนนั้น ก็เต็มภายในไม่ถึง2ชั่วโมงนะบางที ถ้าล้านคนนี้เต็มภายในไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็เต็มแล้วนะครับ โอเคนี่คือข้อ3ทำไม่ได้นะครับต่อมาข้อที่4ครับที่คุณต้องรู้คือถึงแม้จะลงทะเบียนได้ก่อนแต่ถ้ากรอกข้อมูลผิดก็ทำให้ได้ไม่ได้สิทธิ์ได้นะครับ ตรงนี้หมายความว่าคุณต้องกรอกข้อมูลให้ถูกต้องครบถ้วนด้วยนะฮะไม่ใช่เร็วอย่างเดียวนะฮะถ้าเร็วและผิดเนี่ยระบบเขาจะตรวจสอบจากฐานข้อมูลของคุณที่อยู่ในบัตรประชาชนกับฐานข้อมูลที่คุณกรอกข้อมูลของคุณกับข้อมูลในบัตรประชาชนที่คุณกรอกต้องตรงกันถ้าไม่ตรงกันจะถือว่าข้อมูลผิดครับก็จะไม่ได้สิทธิ์นะฮะ ดังนั้นตรงนี้ต้องดูให้ดีๆครับต่อมาถึงข้อที่5ครับ เทคนิคการกรอกข้อมูลที่ดีที่สุดครับคือการซ้อมกรอกให้เร็วและถูกต้อง นี่คือวิธีการคลาสสิกนะครับที่ผมแนะนำหลายท่านแล้วไปใช้ได้ผลก็คือคุณต้องซ้อมการกรอกนะฮะข้อมูลที่คุณจะต้องซ้อมนะครับและกรอกให้ถูกต้อง มีประมาณนี้ครับ นี่นะฮะคุณจดเอาไว้เลยก็ได้เอาบัตรประชาชนของคุณมาแล้วก็ได้จดใส่กระดาษเอาไว้ครับ1คือเลขบัตรประจำตัวประชาชนต้องกรอกให้ถูก2คือรหัสหลังบัตรประชาชนนะครับ2ตัวหน้าเป็นภาษาอังกฤษที่เหลือเป็นตัวเลข2ตัวหน้าเป็นภาษาอังกฤษที่เหลือเป็นตัวเลข คำนำหน้าชื่อนะฮะต้องใส่ด้วยนะครับนายนางนางสาวอาจจะเป็นมันจะมีช่องให้เลือกนะฮะแล้วก็ชื่อนามสกุลกรอกให้ถูกต้องตามบัตรประชาชน มีสระ มีพยัญชนะอะไรนะครับใส่ให้ถูกต้อง วันเดือนปีเกิดนะฮะ เลือกให้ถูกถ้าคุณมีวันเดือนปีครบเลือกช่องวันเดือนปีให้ครบนะครับมีวันและเดือน มีเดือนและปีเลือกเดือนและปีมีปีเลือกปีนะครับตรงนี้เนี่ยคุณซ้อมเลยจำไม่ได้นะครับวันไหนอย่างไรให้ถูกต้อง เบอร์โทร นี่ก็สำคัญ เบอร์โทรที่คุณจะต้องการจะผูกในแอปเป๋าตัง G-Wallet ในกรณีที่คุณยืนยันตัวตน G-Wallet เรียบร้อยแล้วให้คุณใส่เบอร์ที่คุณยืนยันตัวตน G-Wallet เบอร์นั้นนะครับ ลงทะเบียนไปนะครับ ส่วนถ้าเกิด คุณไม่เคยลงทะเบียนไม่เคยยืนยันตัวตนในแอปเป๋าตัง G-Wallet ให้คุณใส่เบอร์ที่คุณจะใช้ในการยืนยันตัวตน G-Wallet หรือแอปเป๋าตังเนี่ยในอนาคตใส่เบอร์นั้นเข้าไปครับต้องใช้เบอร์นั้นนะครับเพราะว่าเขาจะลิงก์ข้อมูลกันนะครับระหว่างข้อมูลที่คุณลงทะเบียนในเว็บไซต์กับข้อมูล ที่ในเบอร์ที่คุณใส่เข้าไปที่จะยืนยันตัวตน G-Wallet ต้องเป็นเบอร์เดียวกันและอีเมลจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ถ้าเกิดคุณรีบจัดครับเป็นไปได้ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ครับตรงนี้ใส่ถูกใส่ผิด พอเดี๋ยวจะใส่ถูกใส่ผิดเดี๋ยวมันจะยุ่งไม่ต้องใส่ก็ได้อีเมลครับไม่มีผลอะไรครับยังทำให้คุณได้สิทธิ์เหมือนเดิมครับ นี่คือข้อมูลที่คุณต้องกรอกให้เร็วและถูกต้องครับ ดังนั้นคุณจำสิ่งเหล่านี้ไว้เลยนะครับ เลขบัตรประจำตัวประชาชน รหัสหลังบัตรประชาชน คำนำหน้าชื่อ ชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิด เบอร์โทร อีเมลนี่ไม่ต้องจำก็ได้นะครับ ซ้อมกรอกสิ่งเหล่านี้ให้ไวนะครับ โดยการนะฮะคุณหากระดาษแผ่นหนึ่งมาก็ได้นะฮะ แล้วก็ซ้อมกรอก รวมถึงนะฮะ อีกวิธีหนึ่งก็คือถ้าผมแนะนำนะ คือคุณกรอกแยกเอาไว้เลยนะ ซ้อมกรอกเสร็จแล้วคุณเช็คให้ถูกต้อง แล้วคุณกรอกข้อมูล เลขทุกอย่างเนี่ย เลขบัตรประชาชน รหัสหลังบัตรนะครับ กรอกมาอยู่ในรวมในแผ่นเดียวกันให้หมดกระดาษแผ่นเดียว แล้วเวลากรอกก็เอาข้อมูลนั้นมาดูครับ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยรหัสหลังบัตรมันต้องเลื่อนกลับหน้ากลับหลังบัตร มันจะทำให้คุณสับสนได้นะฮะในเวลากรอกเร็ว นะครับ อันนี้คือวิธีที่ฝากเอาไปนะครับ เป็นเทคนิคการกรอกข้อมูลที่ดีที่สุดนะครับ ต่อไปข้อที่ 6 ครับ คุณต้องมีกำลังใจอยู่ตลอดเวลา อย่าท้อง่ายๆ ลงไม่ได้ก็รีบลงซ้ำใหม่จนกว่าจะได้ครับ ข้อนี้อาจจะดูแบบ เฮ้ย กำลังใจมันเกี่ยวอะไรนะ บอกเลยว่าเกี่ยวนะครับ เพราะมีบางท่านหลายท่านเลยนะครับ ได้เพราะว่าพอกรอกรอบแรกไปครับ พอทำเสร็จใช่ไหมครับ ขึ้นว่าระบบกรอกข้อมูลไม่ถูกต้อง กรอกใหม่อีกครั้ง มันจะมีแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ คือกรอกข้อมูลไม่ถูกต้อง กรอกใหม่อีกครั้งอะไรเงี้ย แล้วบางคนก็ท้อเซ็งเลย ก็ปิดมาเลย ไม่กรอกซะเลยดื้อๆ แล้วอยู่นึกได้ก็มาทำอีกครึ่งชั่วโมง บางทีสิทธิ์เต็มแล้วนะครับ อย่าให้เหตุการณ์งั้นเกิดขึ้นกับคุณครับ ให้คุณถ้าคุณกรอกแล้วมันขึ้นอะไรแปลกๆในหน้าครับ ให้คุณกลับไปกรอกใหม่ กด refresh หน้า refresh เว็บไซต์ ปิดแอปเป๋าตังนะครับ เปิดใหม่ แล้วก็กรอกใหม่ ถ้าเกิดเป็นเป๋าตังก็ปิดแอปเปิดเป๋าตังเปิดใหม่นะฮะ กรอกใหม่ ถ้าเป็นเว็บไซต์ก็ refresh หน้าเว็บไซต์ กด กรอกใหม่นะครับ ก็กรอกไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้ มีคนทำตามผมวิธีนี้นะครับ อย่าล้อเล่นนะฮะ ทำได้นะ แค่เติมกำลังใจให้คุณอย่าท้อ คือทำซ้ำๆ ทำซ้ำๆ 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 เพราะว่ามันยังมีเวลาสิทธิ์ครั้งนี้มี 31 ล้านคน ถือว่าเยอะ อย่างน้อยมีเวลาให้คุณอย่างน้อยเนี่ย 6 โมงถึง 7 โมงเช้า แน่นอนครับ รีบทำซ้ำจนกว่าจะได้นะครับ นี่คือมีกำลังใจตลอดเวลานะครับ ข้อที่ 6 ต่อไปข้อที่ 7 ครับ ถ้าพลาดครั้งนี้ไปจริงๆนะฮะ ก็อาจมีการเปิดรอบเก็บตก หรือเร็วกว่านั้น หรือเร็วกว่านั้นก็จะดีนะครับผม คืออันนี้ขออภัยนะครับผม อันนี้ผมเขียนผิดนะฮะ อันนี้ผมเป็น อันนี้ ถ้าเกิดคุณพลาด อันนี้ข้อที่ 7 ใหม่ที 7 ถ้าพลาดครั้งนี้ไปจริงๆแล้วก็อาจมีการเปิดรอบเก็บตก หรือเรียกว่าคนละครึ่งในเฟส 3 รอบ 2 นะครับ โดยครับรอบเก็บตกนี้เนี่ยปกติจะมีทุกครั้งเลย ไม่ว่าจะเป็นเฟส 1 เฟส 2 ที่เปิดมาครับ ก็จะมีรอบเก็บตกก็คือรอบของคนที่ลงทะเบียนแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ครับ คือเป็นรอบที่เขาบอกว่า กรอกข้อมูลไม่ถูกต้องนะฮะ แล้วก็มีกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งคือใช้เงินเนี่ยไม่ทันภายใน 14 วัน คือคนละครึ่งเนี่ย พอคุณได้สิทธิ์ คุณจะต้องใช้สิทธิ์ครั้งแรกภายใน 14 วัน ถ้าเกิดคุณไม่ใช้สิทธิ์ครั้งแรกภายใน 14 วัน กลุ่มเหล่านี้ครับจะถูกตัดสิทธิ์ แล้วก็จะเอากลุ่มเหล่านี้เนี่ยมาเปิดในเป็นคนละครึ่งเฟส 2 เฟส 3 รอบ 2 นะครับ เฟส3ก็อาจจะมีเปิดอีกรอบหนึ่งแต่ผมแนะนำครับอย่าไปรอถึงรอบ2เลย เอารอบแรกเนี้ยให้ได้จะดีที่สุดครับทำตามที่ผมแนะนำมา6ข้อที่ผ่านมานะครับคุณทำได้แน่นอนครับ แต่อันนี้ผมเผื่อแบบหลายท่านแบบเผื่อพลาดจริงๆครับก็จะมีรองรับให้คุณอีกชั้นหนึ่งแต่คงมีไม่มากหรอกครับจำนวนไม่กี่ล้านคนหรอกครับคงไม่เหลือไม่เยอะนะครับแต่ก็ไม่แน่ครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ แต่ทีนี้ก็ให้คุณรู้ถึงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับโอเคนะครับต่อไปข้อที่8ครับก็คือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยไม่สามารถลงได้อันนี้ทุกท่านคงทราบอยู่แล้วครับว่ารอบนี้เนี่ย คุณสามารถเลือกเอาบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือจะเอาคนละครึ่งเฟส3นั่นเองครับการนี้ก็ต้องเลือกดูครับ ข้อที่9คุณไม่สามารถเลือกโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้อีกโครงการด้วยได้ครับก็คือคุณต้องเลือกระหว่างจะเอาคนละครึ่งเฟส3หรือยิ่งใช้ยิ่งได้อันนี้คุณต้องเลือกเองครับนี่คือข้อที่9นะแล้วก็ข้อสุดท้ายข้อที่10ครับ1เครื่องมือถือหรือเครื่องคอมพิวเตอร์สามารถลงทะเบียนได้หลายคนอันนี้ใครหลายคนหลายท่านอาจจะไม่ทราบนะครับแต่ผมจะเตือนให้ฟังนะครับว่า สมมติว่าคุณใช้เครื่องมือถือเครื่องนึงแล้วนะครับ แล้วคุณหรือว่าใช้เครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องนึงแล้วลงทะเบียนให้คนคนนึงไปแล้วนะลงทะเบียนแล้วได้ผ่านเรียบร้อยแล้ว หน้าที่ของคุณครับคือคุณสามารถ ลงทะเบียนได้อีกคนหลายๆคนทำในเครื่องเดียวได้ครับ ถือว่าดีมากนะครับอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เยี่ยมมาก เพราะว่าบางท่านเนี่ยลงทะเบียนให้ตัวเองด้วยนะครับให้พ่อให้แม่ ให้อะไรพวกนี้หลายๆท่านนะครับก็สามารถทำในเครื่องมือถือเครื่องเดียวหรือคอมพิวเตอร์เครื่องเดียวได้เลยครับและนี่คือ10ข้อที่คุณต้องรู้ก่อนลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งเฟส3ถ้าคุณรู้10ข้อนี้แล้วคุณสามารถลงทะเบียนได้เงิน 3,000 บาทแบบชัวร์ๆแน่นอนครับโอเคครับถ้าเกิดมีคำถามอะไรเพิ่มเติมจากนี้ครับสามารถพิมพ์บอกผมใต้คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้ครับสำหรับวันนี้ คลิปนี้เราต้องลากันไปก่อนครับและเราเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปที่จะมีอีกในอนาคตเกี่ยวกับโครงการอื่นๆอีกมากมายครับสำหรับวันนี้คลิปนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ